ชาติเสือไม่ขอเนื้อใครกิน อินทรีจะบินไม่เคยง้อปีกใคร อีเสือร้ายแห่งพักยก ยี่สิบสี่ มาแล้วค่ะ
ไม่อยากจะคิดสงสาร ไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์รำซึม สนิทแล้วเขาก็ลืมเขาอยู่กับชายสาวจันทร์เชยชมหมดสิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลง สาวจันทร์เขาควรบอกตรงเขาเบื่อกระชมหนีไปไม่ลา
ก็สวัสดีค่ะ ก่อนรับฟังข้อมูลมวยนะ ขออนุญาตแนะนำพักยกดีๆ พักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการนะคะ ก็หนูก็ ไม่ต้องแปลกใจนะคะสำหรับเสื้อนะคะ หนูก็ปักเองนะคะ มันอาจจะกลับหัวหน่อยนะคะ ก็กันพลาดไว้นะคะ หนูก็ไม่ค่อยรู้กฎช่อง YouTube นะคะ ช่วงนี้กำลังสนุก ก็กลัวช่อง YouTube ปลิวอีกนะคะ เพราะว่าเคยปลิวมาแล้ว ก็พี่ๆอ่านออกใช่ไหมคะ <laughs> เพื่อนหนูมันขำว่าหนูคิดได้ยังไงอะไรเงี้ย หนูก็ไปสังเกตเอาสำหรับ ช่องวิจารณ์มวย พวกแบบผู้ใหญ่อาจารย์หลายๆท่านนะคะ สังเกตเอาค่ะ เพราะว่าไม่กล้าถามนะคะ เพราะว่าไม่รู้จักนะคะ หนูก็ คิดค้นวิธีเออสังเกตสังเกตแล้วก็มาทำเอาเองนะคะ ตัว P กับตัว K อาจจะกลับหัวหน่อยนะคะ ก็ พักยก ยี่สิบสี่ แอท พี เค ยี่สิบสี่ ตัวเดิมนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆการติดตามค่ะ สำหรับทีเด็ดเจ็ดสีอาทิตย์นี้นะคะ หนูก็ อาจจะวิจารณ์กำกวมหน่อยนะคะ คู่หนึ่งคู่สองนะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังก็หลายคนนะคะ ที่ฟังแล้วเอาไปใช้เป็นแนวทางนะคะ ก็กินเต็มเหมือนที่หนูกินเต็มนะคะ หนูก็วิเคราะห์มวยจากหลายๆอย่างนะ มุมมองหนูบางทีอาจจะดูติ๊งต้องหน่อยๆนะคะ แต่หนูก็ วิจารณ์ตามความรู้สึก ตามลูกตาของหนูที่หนูเห็นนะคะ แล้วหนูก็อาจจะเป็นคนที่พูด ภาษามวยไม่เก่ง ก็เลยจะดูเหมือนแบบเลอะเทอะเพ้อเจ้อบางคนที่ไม่ได้ติดตามเพิ่งมาดูก็อาจจะดูไม่จบ อาจจะดูว่าเอ๊ะนี่มันแบบว่ามั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆข้อมูลก็ไม่มั่วนะคะ หนูจะกำกับไว้ชัดเจนทุกคลิปทุกคู่นะคะ ว่าคู่ไหนหนูไม่มั่นใจ หรือคู่ไหนหนู เดา หรือคู่ไหนหนูมั่นใจหนูใส่ มงกุฎให้แน่นอนค่ะ ถ้าคู่ไหนหนูมั่นใจหนูเน้นแน่นอนหนูชัดเจนทุกคู่นะคะ อาทิตย์นี้ก็ ชนะสามนะสำหรับหนูนะ บางคนไม่ได้ดูคลิปชัดเจนหน่อยก็ชนะสองไปนะคะ ของหนูก็สามค่ะ แพ้คู่เอกนะคะ คู่เอกก็แชมป์เปลี่ยน เอลนะคะ ก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องโฟกัสด้วยค่ะ สำหรับคู่หนึ่งนะคะ น้องยอดนาทีนะ หนูก็บอกไว้ในคลิปแล้วนะคะ ว่าให้หนูไม่ค่อยมั่นใจนะ หนูชอบทั้งสองให้ดูที่ยกหนึ่งก่อน จริงๆอะชอบไปที่ยอดนาทีอะแต่ไม่กล้าสวนเลทมวยนะคะ ก็บอกให้ดูที่ยกหนึ่งถ้าน้องมาแบบแข็งแรงน้องเหลี่ยมเชิงแบบไม่เป็นเหมือนที่วิจารณ์กันน่ะ ก็ให้เล่นไปที่ยอดนาที หนูก็บวกนะคะ คู่นี้คู่หนึ่งนะคะ ส่วนคู่สองนะคะเป็กปตทหนูก็ยืนยันตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะคะที่เล่าประวัตินักมวยหนูก็ชอบน้องก็ก็พอรู้ว่าเขาเป็นมวยแบบเคยชกมาแล้วก็หายไปกระดูกมวยดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พอมารู้ข้อมูลมวยของมุมแดงแล้ววันคืนวันที่จะคืนหมาหอนนั่นแหละ หนูก็เลยเอาข้อมูลมาพูดให้ฟังอย่างในคลิปเลยค่ะก็ให้ดู ก็ให้ให้สำหรับคนที่แบบว่าหนูก็ฟันธงไปตามเรทแต่เห็นว่ามุมแดงเก่งมีแชมป์มีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูก็บอกชัดเจนนะว่าหนูอะ เลือกเป็กนะเพราะหนูชอบหมัดของเขานะคะหมัดเขาหนักเหมือนเจ้าเกาะเต่าก็ชนะไปตามเกมนะคะแล้วก็คู่สามมวยเทวดานะคะก็ชนะไปตามคาดนะคู่นี้บวกเยอะนะคะ ลองได้ลองหนูก็เน้นตั้งแต่ครั้งแรกๆแล้วนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะถ้าใครรักใครชอบหนูสำหรับข้อมูลมวยถ้าคิดว่าหนูวิจารณ์ดีก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทีนี้มาเข้ารายการมาทวนโปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์นี้กันค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ คิดว่าหนูเถียงเก่งหรือว่าหนูนิสัยไม่ค่อยถูกใจก็จะไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนะคะบางครั้งหนูก็ทนแรงแรงกดดันไม่ค่อยไหวนะคะบางคนแบบบางสิ่งบางอย่างหนูก็ไม่สมควรที่จะถูกตำหนิถูกว่าอย่างเงี้ยก็มาว่าให้หนูเงี้ยบางทีหนูก็เผลอเถียงเผลออะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็แค่นี้ค่ะที่ที่จะบอกนะคะ โปรแกรมมวยไทยเจ็ดสีวันอาทิตย์ที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะถ่ายทอดทางช่องเจ็ดสี เอช ดี เวลาเดิมทุกวันอาทิตย์นะคะคู่ที่หนึ่งมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสาย บี คู่ที่หนึ่งโรเล็กวอปัญญาไวเจอกับศิลาชัยสจแดนระยองคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์และคู่สองก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่ยี่สิบสามสาย บี คู่ที่สองนะคะฉลามเงินสิงห์มาวินวันนี้เจอกับบรรลือศักดิ์เล็กอสนิทพันธ์คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะส่วนคู่สามรองคู่เอกนะคะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้คู่นี้ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะและคู่เอกของรายการนะคะก็ต่างศึกต่างสายเจ้าฟลุ๊คน้อยเกียรติฟ้าลิขิตเจอกับดามพลันชัยคู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ค่ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเพจมวยไทยยี่สิบสี่นะคะที่ให้ข้อมูลดีๆมาพูดให้พี่ๆฟังและก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายใหญ่นะคะพักยกยี่สิบสี่ พี เค ยี่สิบสี่นะจบครบเครื่องเรื่องกีฬามวยค่ะขอบคุณมากค่ะ คู่ที่สามรองคู่เอกนะคะยอดบัวงามลักกี้บันเทิงเจอกับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ค่ะมารู้จักมุมแดงนะคะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะ เจ้ายอดบัวงามเพชรเกียรติเพชรนะคะหรือเจ้ายอดบัวงามไดมอนด์เก้าสิบแปดวิษณุหรือวิษณุกลการหรือยอดบัวงามบัวแดงกกิติพงศ์ก็เป็นนักชกคนเดียวกันกับเจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากอำเภอรัตภูมิจังหวัดสงขลานะมวยใต้การผ่านมวยหนึ่งร้อยครั้งนะก็ชกที่ช่องเจ็ดบ่อยๆนะคะ ก็เป็นมวยขวาทำการฟิตซ้อมที่เพชรเกียรติเพชรน้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลเวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องสาดแข้งคว้าคอปั้มตีแข็งแกร่งยัดไส้แรงบู๊ดุดันนะคะ ช่วงที่เขากำลังเริ่มดังมีคนรู้จักหนูว่าเขาขยันเขาสดกว่านี้นะเขาแบบออกอาวุธชัดเจนแบบดูแล้วมันสนุกกว่านี้นะ ช่วงหลังๆมาไม่ค่อย ไม่อาวุธไม่ค่อยเหมือนแรกๆนะคะ แต่ก็ยังถือว่าเก่งเป็นนักชกคนหนึ่งนะคะที่น่าติดตาม มาดูฟอร์มล่าสุดนะคะ ก็เคยแพ้น็อกยกสองให้กับขุนศึกสอเดชพันธ์นะที่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีเมื่อเดือนสองปีหกหก แล้วก็มาเดือนสี่นะคะมาเสมอกับเพชรมาวินสิงห์มาวินที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี เดือนเจ็ดปีหกหกก็มาชนะคะแนนเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะล่าสุดนะคะก็แพ้คะแนนให้กับสองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ สองพยัคฆ์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนนี่ไปชกที่ไหนส่วนใหญ่นะคะกรรมการชอบนะยูฟ่าบูมเด็กเซียนขนาดเราเป็นคนเล่นเราฟังเราก็ยังรู้สึกเอ็นดูแล้วก็ชอบนะค่ายเนี้ย แล้วก็เห็นบ่อยๆนะเวลาชนะมาชอบมีดราม่าแบบคำนั้นคำนี้อะไรอย่างเงี้ย หนูก็มองว่า สงสัยก็จะเป็นแบบค่ายที่แบบ ที่ใครๆก็เอ็นดูไงเพราะว่าเด็กๆน่ารักทุกคนนะในค่ายนี้ ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะในหนูมองฟอร์มการชกของเขานะเขาเขามีตลอดเลยนะรายการชกบ่อยมากนะเดี๋ยวหนูไล่ให้ฟังนะคะว่าเขาเคยชกกับใครบ้างส่วนใหญ่ชกกับนักมวยดังๆทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวย้อนให้ฟังตั้งแต่ปีหกห้าถึงหกสองนะช่วงปีหกห้านะก็เคย ชนะเกาะเต่าเพชรสมนึกนะเมื่อเดือนแปด ปีหกห้านะ แล้วก็มาแพ้ ก้องไกรลบดรแก้วนนทบุรีนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาแพ้คะแนนสุดหล่อสจโต้งปาจีน แล้วก็มาแพ้คะแนนสุดหล่ออีกรอบนะที่ ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะช่วงช่วงนี้น่าจะกำลังเพิ่มชั้นขึ้นมานะคะก็ไปเจอแต่มวยที่แบบกำลังเพิ่มชั้นขึ้นไปคู่เอกไงอย่างสุดหล่อแต่ช่วงนี้ขาลงนะฟอร์มกำลัง drop ส่วนเจ้าก้องไกลลบนี่น่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่ออะไรนะ หนูจำชื่อไม่ได้อะติดปากอยู่อะก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่เก่งเหมือนกันนะคะ แล้วปีหกสี่นะก็มาชนะคะแนนเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะคะ ที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาแพ้คะแนนเพชรก้าอินไฟสไตล์นะคะที่ศึกช้างมวยไทย แล้วก็มาชนะน็อกยกสี่เจ้าเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนเมื่อปีหกสี่เดือนสี่นะพอมาเดือนสองปีหกสี่ แล้วก็ข้ามมาปีหกสามเดือนสิบสองนะคะก็มาชนะคะแนนสิงห์ดำยุทธสุราชนะที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีช่วงปีนี้ฟอร์มกำลังสดคนกำลังรู้จักเขานะ แล้วก็เดือนเก้านะปีหกสามนะมาชนะคะแนนกสิกรนายกเอท่าสาราที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็มาชนะภูมิใจไทยประกรณ์พรสุรินทร์นะที่ศึกช้างมวยไทย แล้วก็มาชนะคะแนนวัชรพลสิงห์มาวินที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี แล้วก็มาปีหกสองเดือนสิบสองนะคะมาชนะน็อก ยกสี่นะคะ เจ้าดีเซลเล็กโรงเรียนกีฬานราธิวาสนะที่มวยไทยเจ็ดสี แล้วเดือนสิบเอ็ดปีหกสองนะก็มาแพ้คะแนนดีเซลเล็กรัตนพานุที่ศึกมวยไทยเจ็ดสี ชื่อแต่ละคนที่เขาเคยต่อสู้มานะมีแต่มวยเกรดดังๆมวยที่กำลังเลื่อนระดับตอนนี้ปัจจุบันเป็นมวยคู่เอกทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็ปีหกหนึ่งเดือนหกนี่ มาแพ้ช่างทอง เอ็ม ยู เด่นนะที่ศึกพีเคแสนชัยมาเดือนแปดปีหกหนึ่งก็มา แพ้แสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยนะ แล้วก็มาปีหกสองเดือนหนึ่งมาแพ้คะแนนซุปเปอร์ไบค์หนุ่มบางสวรรค์ช่วงนี้ยังไม่ค่อยดังค่ะแล้วก็มาอัปเดตตัวเองนะคะเริ่มมาชนะชิมงเอวาสปอร์ตยิมนะที่พีเคแสนชัยนะเดือนห้าปีหกสองมาเดือนเก้าอีกนะคะก็มาชนะคะแนนเสาทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มนะที่มวยไทยเจ็ดสีแล้วก็อัพช่วงปีหกสอง หกสาม หกสี่คนกำลังเริ่มรู้จักเขานะช่วงปีหกสามนี่จะฟอร์มสดนะคะก็เริ่มเพิ่มชั้นขึ้นมาเพิ่มชั้นขึ้นมาตอนนี้ก็ชกที่คู่สามนะคะ ยอดบัวงามลักกี้บันเทิงช่วงกำลังสดอ่ะโอ้ยออกอาวุธเยอะรวดเร็วครบเครื่องเก่งค่ะแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ อาวุธไม่ค่อยเยอะจะใช้สมองมากกว่า สมองในที่นี้คือความฉลาดไงแบบว่า เอาเหลี่ยมเอาทรงอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ค่อยออกอาวุธชนะแบบฉลาดอ่ะแต่คนดูอ่ะเขาจะชอบดูมวยที่แบบว่าตื่นเต้นเร้าใจอย่างหนูหนูชอบมวยที่แบบขยันออกอาวุธนะ ดังไม่ดังหนูไม่รู้แต่ถ้าใครแบบว่าเวลาแบบเป็นเป็นรองหน่อยยกห้ามาแล้วแบบกระตือรือร้นในการแบบฮึดอะขยันน่ะหนูจะชอบแบบนั้นค่ะ ทีนี้มาดูประวัตินักชกมุมน้ำเงินนะคะเจ้าสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้นะก็เป็นนักชกอายุสิบเก้าปีค่ะเจ้า หรือเจ้าเพชรเออ่างทองหรือ เจ้าเพชรจ่าบ่าวกองสืบนะก็เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรเป็นมวยมาจากใต้นะชุมพรค่ะการผ่านมวยเท่ากันหนึ่งร้อยครั้งนะคะ ก็เป็นมวยขวา จังหวะฝีมือครบเครื่องวงในดีนะคะเข่าในแหลม ก็ทำการฟิตซ้อมที่วอวังพรมนะคะมวยมวยเข่าเนี่ยถ้าสมมติเป็นมวยที่แบบขยันตื้อขยันออกอาวุธแบบทนเจ็บทนหนาวได้เนี่ยน่าเล่นนะคะสำหรับคนที่เป็นมวยเข่าวงในนะ เพราะว่าเวลาที่แบบจับวงในได้อะ ส่วนส่วนใหญ่สังเกตอะ มวยเข่าเวลาที่เจอแบบมวยฝีมือมวยแบบมวยแบบโดนเตะโดนแข้งเงี้ยจะดูเหมือนยุบยุบนะจะดูเหมือนเขาแบบว่ายุบยุบแล้วกรรมการจะมองแล้วเหมือนตกเป็นรองจะต้อง จะต้องแบบว่าราคาต่อรองเนี่ยจะต้องเป็นรองตกเป็นรองเยอะพอยกห้าขยันจับในได้ตื้อตื้อตื้อทรงไม่สวยนะคะแต่ขยันแทงเหลี่ยมนี่พลิกชนะมาหลายต่อหลายคนแล้วนะหนูชอบนะมวยเข่าอ่ะ ขอแค่ขยันนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่วอบางพรมนะคะน้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลเวทที่ชกลูกเก่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบไม่เกินหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง มีจังหวะดักเสียบดักแทงเหลี่ยมเชิงดีนะวงในดีจับติดนี่เหนียวแน่นหนึบเลยนะคะแทงเจ็บแทงโหดนะคะ ก็รู้ ก็ดีอ่ะก็ขยันดีนะคะก็ถูกใจหนูเหมือนกันนะคะแต่ดูชื่อความดังกระแสแบบคนรู้จักน่าจะเป็นเจ้ายอดบัวงามนะดังกว่า มาดูสามฟอร์มล่าสุดนะก็เคยชนะคะแนนเจ้ากระดูกเหล็กออัจฉริยะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองนะคะแล้วก็มา ชนะคะแนนเจ้าเพชรสองแสง เพชรเจริญวิทย์นะที่ศึกเพชรยินดีล่าล่าสุดนะมาแพ้คะแนนเพชรสองแสงเพชรเจริญวิทย์ที่ศึกมวยมันสนั่นเมือง ก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะคะ แล้วเสี่ยโบ๊ทเขามีรางวัลให้นะคะ ถ้ามาชกช่องเจ็ดแล้วแบบพลิกชนะ อย่างแก่นแก่นอุบลอาทิตย์ที่แล้วนี่หนูดูในเพจมวยนะคะ ดูแบบเหมือนมีความภาคภูมิใจ ก็เป็นธรรมดานะคะ มวยในศึกเขามาชนะช่องเจ็ดได้นี่ถือว่าเก่งนะ เพราะว่าก็ดราม่าบ่อยๆนะคะ แต่สำหรับหนูหนูก็เป็นแฟนคลับมวยช่องเจ็ดนะ จะเป็นยังไงก็ช่างเล่นแล้วสนุก ได้เสียดีที่สุดล่ะ ดูจากคู่ต่อสู้ที่เขาเคยผ่านมานะคะ ก็ไม่ค่อยมวยก็ก็ถือว่าเป็นที่นิยมระดับหนึ่งนะคะ แต่ดูเจ้ามุมแดงเจ้ายอดบัวงามน่าจะผ่านมวยดีๆมาเยอะกว่านะคะ หรือเป็นเพราะว่าศึกอื่นนะเขาไม่ค่อยแบบชกออกตู้แบบออกทีวีไงแล้วคนไม่ค่อยเห็นก็เลยในความคิดหนูนะ คนอื่นอาจจะไม่คิดแบบหนูเพราะหนูชอบดูแต่มวยช่องเจ็ดไงหนูก็เลยเหมือนรู้จักแต่มวยช่องเจ็ดอะหนูก็ไม่รู้ว่าเขาดังในระดับไหนนะคะ แต่ในความคิดหนูนะคู่ต่อสู้เขาแต่ละคนก็จะเป็นพวกเจ้าเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์ เจ้าฤทธิเดชชอวิมลศิลป์หรือเจ้าซันโตสหมูปิ้งมิวสิกอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคู่นี้นะคะก็เป็นการเล่าประวัติครั้งแรกนะคะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูจะไปสืบให้ลึกกว่านี้มาให้ฟังอีกทีนะคะ แล้วช่วงนี้นะมวยต่างศึกต่างสายนะเขาส่งแต่เก่งๆมานะคะต้องสืบดีๆ ถ้าเจอมวยคู่ไหนที่รูกินกันนะคะ หนูชอบนะ ต่างศึกมาเล่นมวยช่องเจ็ดส่วนใหญ่ราคาดีนะคะ ตกเป็นรองหน้ารอง <laughs> คู่นี้ออกชอบไปที่แดงก่อนนะคะ ยอดบัวงาม จะเป็นฝ่ายชนะ แล้วเดี๋ยวใกล้ๆวันมีข้อมูลเยอะๆก่อนหนูมาฟันธงให้ฟังแบบมันๆค่ะ คู่เอกของรายการนะคะ ฟลุ๊คน้อยเกียรติฟ้าลิขิตเจอกับดามพลันชัย คู่นี้ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์ค่ะ ก็เป็นมวยต่างศึกต่างสายนะ มาชกกันก็น่าสนุกมากนะ ฟลุ๊คน้อยนะ ก็ฟอร์มเริ่มดีขึ้นแล้ว จากที่เคยแพ้ติดต่อกันเจ็ดไฟต์รวดนะ หนูก็อยู่ข้างเขามาตลอดนะ ก็เจ็ดไฟต์รวดก็แพ้ก็แพ้ว่าก็ยอมแพ้นะคะ <laughs> มาดูสามไฟต์ล่าสุดนะคะ ที่เขาเริ่มดีขึ้นนะคะ ก็มาชนะเพชรทองหล่อศิษย์หลวงพี่น้ำฝนนะที่ศึกท่อน้ำไทย แล้วก็มาชนะมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ศึกเพชรยินดีล่าสุดมาชนะหยกพลันชัยนะคะ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังสดใสขึ้นจากที่แพ้เจ็ดไฟต์รวดนะ เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสอง ปีนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เป็นมวยมาจากบุรีรัมย์การผ่านมวยดีนะ หนึ่งร้อย ครั้ง เป็นมวยขวามวยเข่า ก็ทรงแบบบูขยันน่ะ ตื้อดีขยัน ทรงไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่าขยันนะ ตกเป็นรองมาวิ่งชนอย่างเดียว หนูชอบนะ มวยทรงนี้นะ ก็เป็นน้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ หกสิบห้าจุด หกสิบหกจุดห้า กิโลนะ เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ปอนด์นะ วันนี้ชกในเวทนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์ ก็เจ้าฟลุ๊คน้อย เจ้าฟลุ๊คบะหมี่เกี๊ยวนะ หรือฟลุ๊คน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า หรือฟลุ๊คน้อยหมูสะพานใหม่ ก็เป็นนักชกคนเดียวนะ คนเดียวกันเลยนะคะ ไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยขวา เข่าใน แทงเจ็บแทงโหดตื้อดีนะ เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เปิดเกมสาดแข้งปั้มตีแข็งแกร่งเหลี่ยมเข่าดีปลายแข็งแกร่งนะคะ ตื้อดีขยันดี ทรงไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เวลาชกไม่ค่อยเก๊กเท่าไหร่นะ หนูชอบนะ น่ารักดีนะคะ ตอนช่วงที่เขาสดๆกำลังเพิ่มชั้นขึ้นมาชกคู่เอกนะคะ ก็ ก็ชนะมาแล้วก็เพิ่งมา drop ลงตอนเจ็ดไฟต์รวดนะคะ ช่วงนั้นขาลงนะคะ หนูก็เอาใจช่วยเขามาทุกไฟต์ก็แพ้ตามทุกไฟต์นะคะ เขาเจอแต่มวยดีๆนะคะ ดูจากการผ่านมวย เดี๋ยวหนูจะไล่ให้ฟังนะคะ เพื่อจะเป็นข้อมูลประกอบให้พี่ๆหลายคนฟังนะคะ ว่าเกรดมวยคู่ต่อสู้สองแบบคู่นี้ แดงกับน้ำเงินคนไหนเจอมวยที่เก่งกว่ากันมานะคะ เจ้าฟลุ๊คน้อยจะเจออย่างเช่นพวกเอ็กต้า เจอธงน้อยวอสังประภัย หรือเจ้าสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิม เพชรดำ เพชรยินดีคาเดมี่ ฉลามพลันชัยนะ เจอแต่มวยเด็ดๆ เดี๋ยวไล่ให้ฟังแล้วกันค่ะว่าเคยแพ้ชนะใครมาบ้างนะคะ ช่วงปีหกสี่นะคะ ที่เขาจะเพิ่มชั้นขึ้นมาคนรู้จักนะ ก็เคยเสมอกับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่ศึกเพชรยินดีเมื่อปีหกสี่เดือนสิบสองเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่เขามาชนะคะแนนมงคลเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนเดชศักดาสจโต้งปาจีนนะคะ ก็เจอแต่มวยเอกทั้งนั้นนะคะ ที่ชนะมาช่วงเขาสดๆนะ ช่วงที่เขาแพ้เจ็ดไฟต์รวดนะ ก็เคยแพ้คะแนนธงน้อยวอสังประภัยที่ศึกเพชรยินดีมานะ เมื่อเดือนสามปีหกหก แล้วก็มาเดือนสองนะ มาแพ้สมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมที่ศึกเพชรยินดีนะคะ เดือนสิบสองปีหกห้ามาแพ้คะแนนเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ แล้วก็มาแพ้ฉลามพลันชัยที่ศึกมวยมันก่อนแพ้เจ็ดไฟต์รวดช่วงที่กำลังดังกำลังเพิ่มชั้นนะคะ เคยชนะน็อกยกสี่เพชรชัยเมธสจโต้งปาจีน ชนะรุ่งกิจบอรุ่งโรจน์มานะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ แล้วก็เคยชนะเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ที่ศึกเพชรยินดี แล้วก็มาชนะเพชรชัยเมธสจโต้งปาจีนอีกครั้งนะคะ แล้วก็มาเสมอกับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะคะ แต่ละคนที่ชนะมาคือมวยเอกทั้งนั้นนะคะ เขาเพิ่งจะมา drop ลงช่วงเจ็ดไฟต์รวดนะคะ ตอนนี้ดีขึ้นสามไฟต์นะคะ มาดูมุมน้ำเงินบ้างนะ ดามพลันชัยนะ พระเอกเจ็ดสี แต่ก็มีไปชกพลังใหม่บ้างนะ ก็สามไฟต์ล่าสุดที่เขาเคยทำมานะ ก็เคยชนะวรพลเกียรติชัชนันท์ที่ศึกรวมพลคนสมุย แล้วก็มาชนะน็อกยกสามเจ้าลุ่งแสงตะวันสอพาราชที่ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะ แล้วก็มาชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าที่ศึกสตูลซูเปอร์ไฟท์นะ หลังจากที่หายไปนานนะ กลับมาโชว์ชนะรวดสามไฟท์นะ เขาเคยหายไปช่วงหนึ่งนะคะ ชกล่าสุดทิ้งไว้เมื่อปีหกห้าเดือนสิบสองนะ แล้วก็กลับมาอีกทีเดือนสามปีหกหก แล้วก็ชนะรวดนะคะ ก็เป็นนักชกอายุ ยี่สิบสาม ปีนะ เจ้าดามพลันชัยหรือเสือดามสอคงมี หรือเจ้าดามสอพงอมรนะ เป็นนักชกคนเดียวกันค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรนะ สูงกว่าเจ้า ฟลุกน้อยเยอะเลยนะคะ เป็นมวยรูปร่างสูงยาวอ่ะ เจ้าฟลุกน้อยจะเป็นมวยรูปร่างแบบ ไม่เตี้ยไม่สูงแต่ตันๆแบบ แบบ น่ารักน่ารักอ่ะ แบบผู้ชายอวบๆหน่อยอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ ก็การผ่านมวยนะ เก้าสิบ ครั้งเป็นมวยมาจากอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะ เจอกับบุรีรัมย์นะวันนี้ เป็นมวยซ้ายมวยเตะนะ ทรงบู๊เตะหนักจริงๆมวยตัวเนี้ย ก็ซ้อมที่พลันชัยจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ น้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบแปด กิโล เวทที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะ วันนี้ชกนอกเวทนะ ลดเวทลงมาชก หนึ่งร้อยสามสิบแปด ปอนด์นะคะ ก็ลดประมาณ สาม เวทนะ ปกติเขาอยู่ที่เวท หนึ่งร้อยสี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า นี่ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าลดลงมาเยอะอยู่นะ เป็นมวยซ้ายสูงยาวเข่าเสียบแหลมนะ เป็นมวยวงในเสียบแหลมน่ากลัวนะ จุกเจ็บเลยนะคะ เพราะว่าเขาสูงอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นมวยเตะหนักเตะถึงก้านคอเลยนะคะ ก็สูงสักร้อยแปดสิบก็ต้อง ประมาณนะคะ ชกกับใครก็ได้เปรียบนะคะ เป็นมวยทรงบู๊ดุดันหมัดศอกแรง หายไปนานนะ กลับมาโชว์ไว้สามไฟต์รวดก็ชนะนะคะ วันนี้เจอกับฟลุกน้อยนะ มวยต่างศึกต่างสายคู่นี้ต้องสืบดีๆ เผื่อมีรูกินกันนะ ถ้ามวยต่างศึกมีรูให้กินนะ ราคาจะดีนะ ราคารอง เวลาได้ตังค์ได้เยอะดีนะคะ คืนนี้ก็ดึกแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวหนูหาข้อมูลมวย มวยรอบปูนเสือให้มันแบบเยอะกว่านี้อีกหน่อยนะคะ แล้วหนูจะเอามาทำ ทำให้ฟังพรุ่งนี้ตามมานะ คืนนี้ก็ เอาสองคู่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวข้อมูลมันเยอะ คลิปมันจะยาวไปนะคะ อันนี้ก็ยี่สิบนาทีละ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ เฮงๆรวยๆ มวยเข้าทุกคู่นะคะ ขอบคุณพักยก ยี่สิบสี่ ผู้สนับสนุนรายการ